อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าณเวลานี้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้ดี มากนักนะครับแล้ว ก็มีขโมยขโจรเยอะขึ้นนะครับนอกจากแก๊งแขกขาวแล้วเนี่ยนะครับ บ้านผมเนี่ยผมพักอยู่ที่เบเวอร์ลี่ฮิลส์นะครับขอบๆนะครับไม่ได้ด้านใน ผมจอดรถไว้เนี่ยรถผมก็โดนทุบนะครับจอดอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนะครับ ก็โดนทุบกระจกก็โดนเอาของไปแต่ว่าก็ไม่มีอะไรก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกการ์ดซื้อของอะไรซึ่งไม่ใช่ credit card นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เคยคุยกับเรื่องนี้กับทาง เจ้าของที่ผมไปพักเนี่ยเขาก็บอกว่า เบเวอร์ลี่ฮิลส์เป็นที่ที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะมากั้นประตูติดกล้องเนี่ยมันเป็นเรื่องของ privacy มันเนี่ยเขาไม่ทำ ก็เลยเป็นเรื่องของการ เป็นการเรื่องของ ป้องกันตนเองนะครับ ขนาดตำรวจมาได้รอยเลือดของคนที่มาทุบรถผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผ่านมา 3-4 เดือนแล้ว ยังตำรวจเบเวอร์ลี่ฮิลส์ยังไม่แจ้งมาเลยว่าสุดท้ายมีความคืบหน้ายังไง ใช่ไหมครับทีนี้นิดนึงครับตรงประเด็น ในเรื่องของหากเกิดคดีขึ้น